แจ้งข่าวดีสำหรับผู้สูงอายุที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั่วประเทศค่ะรับเงินพิเศษสูงสุดถึง 800 บาทสวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้แอดมินมีข่าวสารสาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมนะคะสำหรับผู้สูงอายุทั่วประเทศค่ะที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและมีอายุ 60 ปีบริบูรณ์ค่ะจะได้รับเงินพิเศษสูงสุดถึง 800 บาทเงินพิเศษ 800 บาทนี้ไม่เกี่ยวข้องกับเงินผู้สูงอายุที่ได้รับเดิมอยู่ปัจจุบันนะคะล่าสุดนะคะกรมบัญชีกลางก็ได้เปิดเผยว่ามีการอนุมัติแนวทางการจ่ายเงินสงเคราะห์ค่ะเพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐในประจำปีงบประมาณ 2568 ให้จ่ายเงินสงเคราะห์ในอัตรา 100 บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา 8 เดือนค่ะโดยผู้สูงอายุจะได้รับเงินไม่เกิน 800 บาทต่อคนตามที่ได้รับสิทธิ์กำหนดโอนเงินในเดือนกันยายนนี้ค่ะโดยจะมีการแบ่งจ่ายทั้งหมด 3 รอบนะคะในวันที่ 16 17 และ 18 กันยายนค่ะการโอนเงินนี้นะคะจะมีการโอนผ่านระบบพร้อมเพย์และบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผู้มีสิทธิ์แจ้งเอาไว้ตามหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินสวัสดิการเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือบัญชีบุคคลอื่นค่ะโดยเงื่อนไขในการจ่ายเงินนะคะก็คือจะจ่ายให้กับผู้สูงอายุนะคะแอดมินขอเน้นย้ำว่าเป็นผู้สูงอายุที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะและมีอายุ 60 ปีบริบูรณ์โดยเงื่อนไขในการจ่ายก็คือหากท่านเกิดก่อนวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2508 นะคะท่านจะได้รับ 800 บาทเต็มๆค่ะส่วนผู้ที่เกิดในเดือนนะคะกุมภาพันธ์ก็คือตั้งแต่ 1 จนถึง 28 กุมภาพันธ์หลังวันที่ 1 ถึง 28 กุมภาพันธ์นะคะท่านจะได้รับ 700 บาทเกิดเดือนมีนาคมจะได้รับ 600 บาทเกิดเดือนเมษายนจะได้รับ 500 บาทเกิดเดือนพฤษภาคมจะได้รับ 400 บาทเกิดเดือนมิถุนายนจะได้รับ 300 บาทเกิดเดือนกรกฎาคมจะได้รับ 200 บาทเกิดเดือนสิงหาคมจะได้รับ 100 บาทนะคะทั้งหมดนี้นะคะต้องเป็นผู้สูงอายุที่เกิดนะคะในปีพ.ศ. 2508 ส่วนการจะได้รับ 100 จนถึง 800 บาทขึ้นอยู่กับเดือนเกิดของท่านค่ะกำหนดการจ่ายเงินนะคะจะแบ่งจ่ายทั้งหมด 3 รอบก็คือ 16 17 แล้วก็ 18 กันยายนโดยนะคะจะมีการแบ่งจ่าย 3 รอบตามวันเกิดนะคะของท่านผู้ที่เกิดก่อน 1 มกราคม 2496 นะคะจะโอนจ่ายในวันที่ 16 กันยายน 2568 ในกรณีที่ท่านนะคะดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์เรียบร้อยแล้วนะคะก่อนวันโอนเงินภายใน 3 วันทำการก็คือภายในวันที่ 11 กันยายนค่ะท่านจะได้รับโอนเงินนะคะในวันที่ 16 กันยายนส่วนในกรณีนะคะที่ท่านไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ให้ยื่นหนังสือความยินยอมภายในวันที่ 1 กันยายนนะคะและในช่องทางการรับเงินก็คือจะมีการโอนเงิน ผ่านธนาคารของผู้ที่มีสิทธิ์แจ้งตามหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินสวัสดิการเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นนะคะหรือบัญชีพร้อมเพย์ของผู้ที่ผูกกับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนค่ะในวันที่ 17 กันยายนก็คือรอบที่ 2 นะคะจะโอนให้สำหรับผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 1 มกราคม 2496 จนถึง 31 ธันวาคม 2502 นะคะ ท่านจะต้องดำเนินการผูกพร้อมเพย์นะคะและแล้วเสร็จก่อนภายในวันที่ 12 กันยายน 2568 ค่ะในวันที่ 18 กันยายน 2568 นะคะจะโอนให้สำหรับผู้ที่เกิดในระหว่าง 1 มกราคม 2503 ถึง 31 สิงหาคม 2508 ค่ะโดยจะต้องดำเนินการนะคะผูกพร้อมเพย์ให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 15 กันยายน 2568 ค่ะช่องทางการรับเงินนะคะเป็นไปตามทุกขั้นตอนนะคะเหมือนกันหมดไม่ว่าจะเป็นในส่วนของวันที่ 16 17 หรือว่า 18 ก็คือโอนจ่ายบัญชีพร้อมเพย์นะคะดังนั้นค่ะตอนนี้ก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่อยู่ในเกณฑ์ที่จะได้รับเงินในส่วนนี้ขอให้เร่งดำเนินการผูกพร้อมเพย์แล้วก็แก้ไขบัญชีการโอนเงินให้เรียบร้อยเสร็จสิ้นนะคะ หากใน 3 วันนี้นะคะมีการโอนไม่สำเร็จท่านใดที่โอนไม่สำเร็จก็ขอให้เร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะทางกรมบัญชีกลางนั้นจะมีการโอนซ้ำให้อีกครั้งจำนวน 3 ครั้งนะคะโอนซ้ำให้อีก 3 ครั้งก็คือในเดือนตุลาคมพฤศจิกายนแล้วก็ธันวาคมนะคะในทุกวันที่ 24 ค่ะจะโอนซ้ำให้อีกครั้งก็ขอให้ท่านเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จนะคะในการแก้ไขในกรณีไม่ได้ผูกพร้อมเพย์หรือที่จะโอนอีกครั้งนะคะในรอบ 24 ตุลาคมก็ต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 20 ตุลาคมค่ะ ในวันที่ 24 พฤศจิกายนนะคะก็จะให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 19 พฤศจิกายนและรอบธันวาคมท่านจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 19 ธันวาคมค่ะสำหรับผู้มีสิทธิ์นะคะที่ไม่สามารถผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนได้ในกรณีอย่างเช่นผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงนะคะหรือผู้สูงอายุที่มีอายุเกินกว่า 60 ปีขึ้นไปที่ไม่สามารถเปิดบัญชีหรือผูกพร้อมเพย์ได้สามารถแจ้งความประสงค์นะคะให้โอนเงินเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือบัญชีบุคคลอื่นโดยดาวน์โหลดแบบฟอร์มหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินสวัสดิการเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือเข้าบัญชีบุคคลอื่นได้ทางเว็บไซต์ของโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ 2565 นะคะ ตามเว็บไซต์ด้านล่างที่แอดมินขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปขอรับและยื่นแบบฟอร์มได้ที่กรมบัญชีกลางหรือสำนักงานคลังจังหวัดภายในระยะเวลาที่กำหนดนะคะหากมีข้อสงสัยข้อมูลเพิ่มเติมคุณผู้ชมสามารถที่จะโทรเข้าไปในที่กรมบัญชีกลางหมายเลข 022706400 ได้ในวันและเวลาราชการค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวสารสาระดีๆที่วันนี้แอดมินนำมาฝากคุณผู้ชมค่ะ หากมีข่าวสารอื่นๆอย่างไรแอดมินจะนำมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบอีกครั้งนะคะ และหากคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ยังไม่เข้าใจฟังแล้วยังรู้สึกว่าแอดมินพูดยังงงๆอยู่ก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นค่ะใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ สอบถามเข้ามาได้ค่ะแอดมินจะพยายามหาข้อมูลแล้วมาตอบคำถามให้คุณผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ